เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเจอบาดิบอกกัน อยู่กันได้ดีค่ะ มาเที่ยวน้ำบ่อน้ำ เที่ยวน้ำบ่อน้ำ เที่ยวน้ำบ่อน้ำไป ที่บ้าน ขับรถไป
ไอ้เป็นโรคซึมโรค ไม่ไปเล่น อ้วน
กินข้าวเดียว
ออกมา เล่นกองเฟียงปะ
นี่ละเดินนี่ละ ปล่อยเชือกไว้ยาวเลย ปล่อยเชือกไว้ยาว จับปากมันเสีย จับปากไว้ซื่อเนี่ย มันแล่นออกเอง ไป
เดินไปเลยจ้ะ
พี่มา
บ่แล่นออก ย่างไปเลย ไป
ออกไป
ไปเลย
เดินเรามา
เอา จับไว้ เชือกไว้
แล่น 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 แล่น
เอา เอา มาแล้ว แล่น
พอ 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 เออ เห็นนั่นน่ะ
เชือกอีก ปล่อยเชือกอีก
ปล่อยเชือก ปล่อย ปล่อย เออ แจ๋ว
ปล่อยเชือก
ฮู้
มันอีก ถือสายไฟ
แล่นไปอีก
พอ พอ อย่างไรละ ยืนหันละ
มือเลย เขามาตก โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยว
โอ้ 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 น้องตื่นเต้นเลยค่ะ เดี๋ยว จ้างก็บ่ได้ฮับงานเนี่ย มึงว่าสิบ่ขึ้น ก็สำเร็จเนี่ย ตกไหมไม่รู้ ถึงว่าอยู่หันละ ไหนอะ เอิ้นบักโศกมาเล่นน้ำมันนะ
บ่พี่เล่นแล้วไป เห็นไหมวะ
แม่น
ไม่มีหนังไม่มี
เอาแม่
เฮ้ย น่าจะเอาละ เขาเบา ว้าย แม่งเสียบมันคือเหลียวเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่ตกหรอกลูก มันไม่ตกว่ะ
นกกำลังจะตาย เขาเห็นแล้ว เขาเห็น
ขึ้นไปนำว่าวะ เอามันแรงสิดิ รถมาสิบ่นั่นดิวะ
เพื่อจะไปนำว่าว
โอ้ย หนักคือหมูนี่สิไปนำว่าว
เออ แม่งลงไปก็คือหลุดนะ
ดูหน้าดิ
ไปน้ำว่าว ไอ้ฟอน มามันกัดว่ะ โอ้ แม่งเลย มันถึงใส่เลย ว้าว มันโคตรขี้กัดเลย ห้ามจับ
เฮ้ย ยาวยาวยาว อุ้ย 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 มึงลม มาพี้ โซก มาพี้ อย่า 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 ปล่อย
มึงเกินไปละ มึงจะเกินไปละ
เออ บักโซกมาพี้ คิวอย่าไปเฮ็ด อย่า อย่า ไม่ต้อง โซกมาพี้
มาพี้ นุ่งด้วยนี่ นุ่งด้วยนุ่ง
ว้าว ว้าว
ว้าว ว้าว
ว้าว อีคิว
อีคิว
แล่นมานี่ มานี่ มานี่ มันสิล้มเด้อ แล่นดีๆ
เออ มันขึ้นสูง มันขึ้นสูง เอ้ย มานี่
แล่นมา แล่นมา มันบ่ตก มันบ่ตก ล้มอยู่
เจ้าตัดบ่ได้ดอก มันสูงเกินไปแล้ว ว้าว มันกินอะไร บ่ได้เอาเบอร์เสียเลยวะ
ก็เบิดแล้ว
มาเนี่ย เด็กน้อย คลิปเสร็จภารกิจ เห็นว่าพี่ห่างสำเร็จ
อัน
มื้อนี้ขอลาไปก่อน จบคลิปส่ำนี้ อย่าลืมกดกระดิ่ง
เอ้ย
กดไลค์ แชร์ เขา ดังดง ไปใส่เพื่อน กด จะไปต้นไม้ แต่ให้ ให้หมู
ให้
ลงแล้ว มันลงแล้ว
เออ บ่สำเร็จ เฮ้ ว่าตก บาย
บ๊ายบาย